บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับรอคุณนะคุณใด
อ๋อก็ได้
ถือว่าสบายดีทุกทุกท่านนะครับ เอฟ ซี นะครับผม เดี๋ยว เก็บของ รวมตัว
มองแต่ใจเอาภาพดู
อืม เดี๋ยวผมจะกองทรายทรายมันจะโดนน้ำ <coughs> คุณครูทรายนะ
ฮะ
ทรายทรายอ่ะ เนี่ยไว้ตรงนี้นี่
อ๋อแกแกมีอันนี้คลุมอยู่
เดี๋ยว
ไอ้ผ้าผ้าใบผ้าเต็นท์แกเห็นคลุมอยู่วันนั้นอ่ะ
เออมัน ควรจะละลาย
นั่นแหละเมื่อวันที่ฝนจะตกแกวันนั้นแกเอาคลุมอยู่
ได้ของ นมพูดแล้ว พูดจริง
แกแกคลุมอยู่ถ้าฝนตกนะ
เดี๋ยว
เราคลุมได้ของของเราก็
เออบอก บอกบอกแกคุณด้วย
แกแกรู้อยู่วันนั้นฝนตกแกยังวิ่งมาคลุมเลย
เดี๋ยว
เออ
มันจะละลายไง เดี๋ยวฝนไม่ได้หมดเลยนี่ ว้ายกล่องกูชัดตัว กล้องกูชัด เอฟ ซี เนาะ อืมครับผม
เก็บของบ่
เหรอ
เก็บของรวมกันเนาะ
มาดูกัน สิ่งสักอย่างคือมือมือ ทำทำทำให้เป็นเป็นเป็นนิสัย
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
อย่าว่า
นี่แหละวะ นี่แหละวะ
เฮ้ย
จะดูอะไรพี่อ่ะ
แต่ว่ารุ่นไม่ งานงานทรงบาทแบบบ้านนี่เราเอาแบบนี้ใช่ไหม
สวัสดีครับทุกท่านนะผมชอบนะอันนี้เมื่อกี้ดูแบบบ้านกันบอกพี่ผม
เออผ่าน
โอ้
อยากกินข้าวมือถือ
ก็กำลังเรียนอยู่แค่
กินมือถือเลย
ฮะ
กินมือถือเลย
พี่บ่าวดูแบบถึงขั้นตกใจนะทุกผู้ชมตามร้าน
แต่บ้านสวย
อันนี้ทำอะไรพี่บ่าว
เอากล้องมา มาล้างนั่น
ตอนนี้เราก็กำลังจะเก็บข้าวของเนาะ
เออ
เราจะเก็บข้าวของให้มันเป็นนิสัยเนาะพี่บ่าว
เออ
ผมก็จะลาก กระบะปูนเข้าไปตรงโน้นแล้วจะได้คลุมพร้อมกัน คลุมของพร้อมกันนะท่านผู้ชม พี่บ่าวก็กำลังจะเกลี่ยทรายขึ้นเนาะ โอเคยังอยู่ครบอุปกรณ์ ทุหนึ่งสองสามสี่ห้าหกใบครบ นะเราต้องนับเอาไว้ก่อนนะท่านผู้ชมเพราะว่า เดี๋ยวมันหาย
อืม
อืม เดี๋ยวไปหาอุปกรณ์
มาเคลียร์เลยมาเด้อ
เฮ้ยเหล็กนี่เรา
ฮะ
หามไปไว้ฝั่งโน้นดีไหม
เอ๊ะ
เนาะ
เออ
เพราะตรงนี้มันใกล้ถนนไป เดี๋ยวย้ายเหล็กก่อนนะท่านผู้ชม
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ไปเอ๊ะ เปิดหาไม้แท่งไม้แบบนี้นะ
เป็นยังบัดนี้คนนะ
เก็บขั้นขั้นขามันให้มันไหลนี่
อืมคัดทราย
อืม นี่จะ
เพราะว่า มันจะติดกับถนนตรง มาแอบแอบไว้หน่อย
ทำไมเยอะหน่อย มาหมดเลยนะ
แอบเหล็กไว้หน่อย
อืม
ไปไว้
ทางไหนนี่บ่
เออขัดทาง เออ
นี่บ่
เออ ให้มันให้มันไปเลย
ข้าวของนะท่านผู้ชม
เอาเอาเอาเลย อืม
พ่อไปรับนักเรียนหรือเปล่า
ไปเลย อ่ะมาตัวใหญ่มาตัวใหญ่นะ
ใช่ไหมหรือว่ายังไง
เออ เออเอามันเอาตัว
อันนี้เอาลูกมัน
เอาละ
อันนี้เขาไม่ได้ใส่ได้มันเนาะพี่เนาะ เอาไปเก็บข้างในก่อนบ่
โอเค
มาเอิร์ธเอาไอเอิร์ธ
ยัง
เอาของเข้าร่มก่อนลูก
เอาอะไรเขาลอก
เอาทีละอันใช่ไหม
มันดูดมันดูด
โอ้
อันนี้เปล่า
ตบมือให้เลย
เอ้าเสียงจัง
หยิบให้ดูหยิบให้ดู
เอาอะไรเข้าร่ม
นี่นี่
นี่เปล่า
ใช่จับ
อ้ยา อ้ยา อ้ยา
เล็กมันเบา
ไหวไหมไหวไหม
พี่เอกหูแตก
หมอโยกนะ
อะไรเก่งจังเลย
อ้าว ว่าจะเอาว่าจะเอานี่ไปไว้นู่น
ยอด
เอา
อ้าว
ยกข้าม
ไม่เป็นไร
<laughs>
ได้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 
นี่เลยยกหมด
เอาไว้ตรงนี้ไหมหรือไง
ฮะ
ตรงนี้แหละหัว
ไม่จะไว้ใกล้ๆบ้านเรายังไม่ได้ใช้ตอนนี้ไง
เออเอาไป
เอาไปไว้พุ่น
ตะปู
ไป
ยกข้ามเหรอฮะ
หามก่อนไป
ยก เดี๋ยวเดี๋ยวหันกล้องมาก่อน เดี๋ยวเราจะเอาโม่ปูนไปไว้ตรงร่มเนาะในร่มบ้านเลยเนาะ
อืม
เพราะว่าเรายังไม่ได้ใช้เลยทีนี้
เก็บรักษาไว้ก่อน
ก็มี เอา เอากดใส่
ยกเลย มาทีเดียวเลย
จับไป อืม เออเนี่ย เอาไว้ จะใส่อะไร
เก้าอี้หลบๆหน่อย อันนี้ล้างเรียบร้อยแล้วท่านผู้ชม
มันไปไกลกว่านี้นะ
มันดูดอ่ะมันดูดอ่ะ
นี่ก็จะเอาโม้ปูนเข้าไว้ในรถก่อน เออ ใครค่อยออกมาอีกที รถกระบะปูนเราไว้ตรงนั้นบ่ ฮะหามมาบ่
โอ้ยเก่งจะรู้ด้วย
กระบะปูน
ดินมันดูดเหรอพี่
เดี๋ยวมันจะร่วง
ให้ดูด
ดินดูด
ก็ดูดคืนเลย
ดินดูด ดูดูขึ้นเลย
เอาหลอดที่เสียบ
อย่าเลย
เออ
ดูดเลย
อย่าเลย
นะครับก็เก็บข้าวของไอ้พี่นะ ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับผม สายเซยดินดินก้อน อัดน้ำไปแน่นเปี้ยเลย อืมนะครับ
คนคนที่เขาดูแลจะได้
โอเคครับคลิปนี้ก็ แค่นี้ก่อนนะครับผมรอสวัสดีครับ